อีกาปากเหล็กเป็นสัตว์นรกชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในนรกขุมที่สอง ที่มีชื่อว่า สิมพลีนรก นรกขุมนี้มีความโดดเด่นคือ เป็นขุมนรกที่เต็มไปด้วยป่าต้นงิ้ว ซึ่งมีหนามแหลมคมเป็นกรด และลุกเป็นไฟอยู่ตลอดเวลา นรกขุมนี้เต็มไปด้วยสัตว์นรกทั้งชายหญิง ซึ่งเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้กระทำความผิดศีลข้อสาม อีกาปากเหล็กจะคอยจิกตีเหล่าสัตว์นรกณขุมนี้ บ้างก็จิกกินเนื้อ สร้างความทุกข์ทรมาน ให้กับเหล่าสัตว์นรกจนกว่าจะหมดกรรม นอกจากนี้ อีกาปากเหล็กยังทำหน้าที่ในการลงทัณฑ์เหล่าเปรตพระที่ทำผิดวินัย เช่นการนำลาภของสงฆ์ไปเป็นประโยชน์ส่วนตน เชื่อกันว่าทุกวันพระหนามของต้นงิ้วจะหดกลับไป ทำให้สัตว์นรกที่กำลังชดใช้กรรมอยู่ ได้พักผ่อน ได้กลับลงมานอนหลับ หรือนอนร้องครวญคราง ขอความเห็นใจอยู่บนพื้นดิน หลังจากที่ปีนป่าย อยู่บนต้นงิ้วมานานแสนนาน ในขณะเดียวกัน อีกาปากเหล็กที่ทำหน้าที่ทรมานสัตว์นรกนั้น ก็จะกลับคืนร่างเดิมเป็น กุมภัณฑ์